ในปัจจุบันโรงพยาบาลดีบุกมีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุอย่างไร วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังครับ
Living Well Podcast ที่อยากให้คุณมีสุขภาพดีไปด้วยกัน
สวัสดีครับ รายการ Living Well Podcast episode นี้พบกับผม นายแพทย์บัณฑิตวรรณศุภผลครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุจราจรนะครับ กับระบบการแพทย์ของโรงพยาบาลดีบุกครับ เราทราบดีว่าจังหวัดภูเก็ต เป็นจังหวัดที่มีประชากรในจังหวัดค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับ หลากหลายเชื้อชาตินะครับ แล้วก็มี คนไทยเองเนี่ยก็เข้ามาทำงานนะครับ เข้ามาอาศัยอยู่ค่อนข้างจะเยอะครับ แน่นอนว่าปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุจราจรก็เพิ่มขึ้นตามประชากรที่อาศัยอยู่นะครับ โดยสถิติที่จะเล่าให้ฟังก็คือในปี 2565 เนี่ย เราพบว่ามีผู้ป่วยอุบัติเหตุนะครับ ในจังหวัดเนี่ยมากถึง 5,231 รายนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็พบว่าการสูญเสียเนี่ยก็ มากขึ้นตามครับ เราพบว่าผู้ป่วยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยมีมากถึง 633 รายครับ ในขณะที่ผู้ป่วยอื่นๆที่มีอาการหนักถึงขั้นพิการเนี่ยก็จะมีมากถึง 800 ราย ผมว่ามันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ จึงต้องมาดูว่า ความพร้อมของระบบการแพทย์มีความสำคัญอย่างไร โรงพยาบาลดีบุกนะครับ ปัจจุบันมี แพทย์ ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขานะครับ ปฏิบัติงานเพื่อดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุจราจรนะครับ อาทิเช่นนะครับ เวชศาสตร์จราจร นะครับ ดูแลผู้ป่วยในห้องฉุกเฉินนะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ มีศัลยกรรมทั่วไปศัลยกรรมอุบัติเหตุนะครับ ที่ช่วยดูแลภาวะการบาดเจ็บหลากหลายชนิดนะครับ ที่เกิดขึ้นกับอุบัติเหตุครับ แล้วก็มีศัลยกรรมออร์โธปิดิกนะครับ หรือที่เราเรียกว่า หมอกระดูกนะครับ ช่วยในการดูแลเรื่องของการบาดเจ็บกระดูกครับ เนื่องจากว่าการบาดเจ็บส่วนใหญ่ที่เราเจอในอุบัติเหตุจราจรนะครับ นอกเหนือจากการบาดแผลภายนอกแล้วเนี่ยครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เราเจอคือกระดูกนะครับ อย่างเช่นกระดูกแขนกระดูกขาหักนะครับจำเป็นต้องดามข้อเฝือก หรือว่าในกรณีที่รุนแรงมากก็จำเป็นต้องมีการผ่าตัดนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ คุณหมอกระดูกก็สามารถที่จะให้การผ่าตัดแก้ไขภาวะกระดูกหักได้อย่างทันทีนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ เพื่อให้คนไข้ได้รับการฟื้นฟูที่รวดเร็วครับ ปัญหาอื่นๆที่สามารถพบได้นะครับ อย่างเช่นการบาดเจ็บของทรวงอกครับ อย่างเช่นการบาดเจ็บของช่องปอดนะครับ หรือว่าเนื้อปอดก็ตามนะครับ การบาดเจ็บของช่องท้อง อวัยวะภายในช่องท้องอย่างเช่นตับ ม้ามไตนะครับหรือแม้แต่หลอดเลือดนะครับ ลำไส้นะครับ เรามีความพร้อมที่จะดูแลผู้ป่วยนะครับในการให้การผ่าตัดฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักหน่อยเนี่ยเราก็มีความพร้อมเรื่องของ ICU นะครับหรือว่าห้องหอผู้ป่วยวิกฤตนะครับเพื่อจะช่วยในการฟื้นฟูผู้ป่วยให้ได้รับการฟื้นฟูที่ดีและรวดเร็วนะครับจนกระทั่ง ผู้ป่วยสามารถที่จะดีขึ้นและกลับบ้านได้นะครับ ในขณะเดียวกันผู้ป่วยที่ มีปัญหาเฉพาะด้าน ต้องการความเชี่ยวชาญ ขั้นสูงนะครับหรือว่าเครื่องมือที่ทันสมัย ที่มีความพร้อมระดับสูงนะครับ เราสามารถที่จะ ปรึกษานะครับ ผู้เชี่ยวชาญและก็ดูแล ส่งต่อผู้ป่วยไปยังศูนย์ที่มีความพร้อม อย่างเช่นโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะครับหรือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพศรีโรจน์ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถส่งต่อและก็ไปถึงมือของผู้เชี่ยวชาญได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและก็ ทันท่วงทีนะครับโดยทั้งหมดที่กล่าวมาครับโรงพยาบาลดีบุกมีความตั้งใจอย่างมากครับที่จะพัฒนา ระบบการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุจราจรครับ อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อคนภูเก็ต และก็เพื่อ ทุกคนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มา ท่องเที่ยวในภูเก็ตนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยอุบัติเหตุจราจรให้ได้รับการดูแล อย่างเร็วที่สุดนะครับทันท่วงทีนะครับ เราพร้อมดูแลคุณในทุกด้าน โรงพยาบาลดีบุก รักษาใบใจใกล้ๆคุณครับ
ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพเชิงลึกแบบเน้นๆ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อที่คุณจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกัน